สวัสดีครับผม พบกันที่ วันพฤหัสบดีวันที่สิบแปดกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ ได้ ไก่ ไม้ตัวครับเป็นไก่นำเข้านะครับ ซึ่งไปเห็นชนแล้ว ชอบเลยนำเข้ามาครับ ไก่ตัวนี้ครับ ไปรับมาอยู่ยโสนะครับไก่ตัวนี้ ขึ้นไปเอาอยู่ยโส เป็นไก่ เพิ่งชนะมาได้ เพิ่งชนะมาได้ สามวัน คนละ ชนะก่อยมาครับ วันเดียวครับจบเลยครับ ไก่ยังใหม่นะครับ รอยใหญ่ๆนะครับรอยใหญ่ แขกนะครับแขกเข้า หน้าตา เกิดขา ประมาณนี้ครับ ยังครบครับ ไก่รอยใหญ่นะครับ นำเข้า ตอนนี้จะไปส่งส่งให้มือน้ำเลี้ยงนะครับเพราะผมไม่มีเวลา เป็นไก่ ตีหัวล่างชัดเจนครับ เก็บหัวล่างแล้วต้องพุทโธ ไวแรง น่าจะแรงตัวมันใหญ่ สวยครับ ชอบในนำเขาครับ พร้อมเลย ผู้ใหญ่ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่แบ่งให้นะครับ นี่ครับ จากเลี้ยงชนแล้ว ไฟต่อไปคือดูครับ ทีทำข้างหน้าทั้งเชิงวิ่งโอ้วิ่งฉลับนิดหน่อยครับ ตรงนี้ ไม่กึ่งล่อครับแค่แค่ปีกก็วิ่งวิ่งวิ่งให้กับตรงปีกก็ จัดการเลย เบิกแข้งรุนแรงครับ โอเคครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ว่าจะเป็นยังไง